การค้นพบทางโบราณคดีได้มีหลักฐานยืนยันว่าเมื่อประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว ดินแดนอันเป็นที่ตั้งของตำบลชีทวน เคยเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนสมัยเจนละ ซึ่งอาณาจักรเจนละเคยมีศูนย์กลางอำนาจอยู่บริเวณรอบแอ่งสุวรรณภูมิทุ่งกุลาร้องไห้ ต่อมาความเจริญของอาณาจักรเจนละได้แผ่ขยายและเคลื่อนย้ายมาตามสายน้ำมูลและน้ำชี จึงเกิดชุมชนต่างๆขึ้นหลายแห่งตามลุ่มน้ำทั้งสองฝั่งนี้ รวมทั้งบริเวณที่เป็นที่ตั้งของบ้านชีทวนแห่งนี้ด้วยครับ ในอดีตที่นี่ไม่ได้ชื่อว่าบ้านชีทวนนะครับ แต่มีชื่อว่าเมืองสีส่วน นั่นเพราะสถานที่ตั้งของเมืองเป็นบริเวณที่แม่น้ำชีมีการไหลย้อนขึ้นพอดีครับ บริเวณที่ตั้งบ้านชีทวนในปัจจุบันนี้นะครับ ในสมัยก่อนเป็นเมืองที่อยู่ภายใต้วัฒนธรรมของขอม มีชื่อว่านครลำดวน ซึ่งเคยมีผู้ศึกษาและอ้างว่าได้หลักฐานตำนานนี้มาจากหลวงพระบาง เขียนเป็นอักษรลาวเดิม ฉบับพระอุปปงยะ ซึ่งแปลมาจากภาษาขอมของเมืองล้านช้าง หรือหลวงพระบางอีกต่อหนึ่ง มีใจความว่า ที่โนนนกเขียนหรือวัดทุ่งศรีวิไลเคยเป็นอุทยานของพระเจ้าเกตราธิราชครับ ดอนปู่ตาครับ ดอนปู่ตาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณบรรพบุรุษ และเราจะได้เห็นต้นโพขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังศาลเพียงตาที่เชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในต้นโพลูกหลานของต้นโพเก่าแก่ที่คนโบราณปลูกเอาไว้รอบหมู่บ้าน และที่วัดแห่งนี้ยังมีพระพุทธรูปที่ชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธากันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือพระพุทธวิเศษครับ พระพุทธวิเศษเป็นพระพุทธรูปสลักจากศิลาแลง ปางสมาธินาคปรก ขนาดหน้าตักกว้าง ห้าสิบห้า เซนติเมตร สูง เก้าสิบ เซนติเมตร สร้างในยุคธาราวดี มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี หรือราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด และภายในวิหารยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกสององค์ องค์ขวาคือพระร่วงโรจนฤทธิ์ ส่วนองค์ซ้ายคือหลวงพ่อชัยสิทธิ์ครับ